5 4 3 2 1
สอง
เป็นความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ที่เกิดจากความพยายามนะครับ ความยากลำบากเชิญนะครับเชิญนะครับ
กองเชียร์กองเชียร์
กองเชียร์ที่ติดกันเทศบาลเมืองราชบุรีตำบลบ้านไร่ได้
เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนมาร่วมเชียร์ร่วมชมนะครับเยี่ยมมากๆครับ
ท่านทางโรงเรียนสาธิตของเราก็ได้
ครับ
เตรียม
ลำดับนี้คือทีมงานนะครับสทนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสุดยอดเลย ครับสมาชิกโอเค
พี่น้องชาวราชบุรีไม่ว่าจะเป็นองค์การ
ตอนนี้ทีมงานรองนายกเทศมนตรีนะครับเมืองราชบุรีนะครับท่านปลัดเทศบาล
มาถึงเป้าหมายนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ที่ผมทั้งหมดมากเลย
เพื่อที่ทำพิธีเปิดนะครับ
อันนี้คือทีมงานนะ หัวหน้าฝ่าย
โอ้โหอันนี้วิ่ง100 เมตรเก่านะครับท่านนายกตัวท่าทาง
เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะ
นายกเลยนะครับ
ท่านนายกพินิจไหวไหมคะ
ลำดับนี้ท่านผอ.สถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล1เทศบาล2และเทศบาล4มาร่วมด้วยช่วยกันนะ หัวหน้าฝ่ายอยู่ด้านนี้ครับ
พี่ภาพเด็ดภาพเด็ดนู่นโอเคนะครับ ตอนนี้ครับโอ้โหท่านรองนายก
กองเชียร์พร้อมนะคะ
เชียร์ของที่เชียร์นะครับสู้
ตามมาแล้วครับทีมงานมาแล้วนะครับตอนนี้ เชียร์กันแล้วครับ <laughs> ทีมงานท่านใช้ประสานผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีครับ กลับมาแล้วครับ พิธีเปิดถนนสันติสุขสมภู่ ชุมชนเทศบาล3บ้านไร่ เทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยนายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี นายพินิจด้วงพิบูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ จัดพิธีเปิดถนนสันติสุขสมภู่ ที่บริเวณชุมชนเทศบาล 3 บ้านไร่ หลังจากชาวบ้านรอคอยมายาวนานกว่า 40 ปี ในการซ่อมแซมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อและน้ำท่วมขัง ปริมาณสูงในช่วงหน้าฝน เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2566 พิธีเปิดถนนสันติสุขสมภู่ มีคณะผู้บริหารเทศบาลประกอบด้วย รองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัด หัวหน้าส่วนเจ้าหน้าที่ทุกๆกองและผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ และมีนาย วินัยเจียมจันทร เสขอน ผู้แทนนางสาวกุลวลีนพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 1ผู้นำชุมชนและชาวบ้านร่วม พิธีเปิดถนน นางกิมเฮียสุขสวัสดิ์ประธานชุมชนเทศบาล 3 เป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณผู้บริหารเทศบาลเมืองราชบุรีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ ประสานช่วยเหลือปรับปรุงผิวจราจรจนสามารถปรับปรุงถนนเส้นนี้ให้ชาวบ้านกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวกสบาย หลังจากที่ทุกคนรอคอยปรับปรุงซ่อมแซมมายาวนานกว่า 40 ปี จนมีการรวบรวมรายชื่อชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน และประสานงานจากนายวิทยาเหล่างาม ประธานสภาเทศบาล เมืองราชบุรี นางสาวรัตนาช้างพลายงาม สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี ได้รวบรวมข้อมูลช่วยเหลือจนสามารถแก้ไขปัญหาได้ จ่าเอกสนิทศรีอุ่นศรี ในนาม ผู้จัดโครงการได้กล่าวรายงานความเป็นมาถึงผลกระทบ และได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้ถนนดังกล่าวเป็นที่ดินของเอกชน จึงต้องมีการตกลงกับเจ้าของพื้นที่ เพื่อยกให้เป็น ที่สาธารณประโยชน์เสียก่อน จึงสามารถตั้งงบประมาณลงไปดำเนินการแก้ไข และหลังจากที่นายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้มอบให้ฝ่ายนิติกรเทศบาล ทำหนังสือ ยื่นให้กับจังหวัดราชบุรีเรื่องการนำงบประมาณลงไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับชาวบ้านที่พักพาอาศัย และใช้เส้นทางถนนทั้งสองเส้น จนได้รับหนังสือจากจังหวัดราชบุรีว่าสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ ดำเนินการได้ และ เจ้าของที่ ทายาทได้ยกที่ดินให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ ในโอกาสนี้นายศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีพร้อมด้วยนายพินิจ ด้วงพิบูลนายกเทศมนตรีตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่พร้อมด้วยผู้บริหารชุมชนและชาวบ้าน ได้ร่วมกันเปิดถนนสันติสุขสมภู่ กว่า 40 ปีที่รอคอยในวันนี้ โดยมีการวิ่งผลัดของผู้บริหารทั้งสองแห่ง คือนายณรงค์สุทธิแสงจันทร์รองนายกเทศมนตรีองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ ดร.ณัฐพลชินกุลกิจนิวัฒน์รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี นายพินิจด้วงพิบูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ และนายศักดิ์ชัยวิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เพื่อแสดงถึงความรักความสามัคคีต่อกันและเพื่อแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของชาวบ้าน และเพื่อให้ชาวบ้านชาวชุมชนเทศบาล 3 และชุมชน บ้านใกล้เรือนเคียงโดยรอบได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนสืบไป
4 3 2 1
สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ